แจ็เบียรฟีแซมบานโลกปีนี้บบเพียงเต้จะได้ขันพร้อมเงินรางวัลเต้ยังจะได้เบียรไปดื่มอีกตั้งหากฟังแล้วงงเมนบรบก่อนจะไปฮับสมคลิปวิดีโออย่าลืมกดติดตามหรือกด s ับสไ r i b e และขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ตคลิปต่อไปและฮัาไปฮับสมพร้อมกันเลยจากกรณีซาพันบานตินาซาดหรือฟีฟ่า ได้ยืนยันกับทางแบนด์ดังว่าสามารถจำหน่ายสินค้าได้ตามปกติถึงย่างใดก็ตามหลังจากมีการประชุมกันย่างเป็นทางการกับฝ่ายจัดการแข่งขันเหตุให้โคโซกของฟีฟ้่เอามาประกาศว่าประเทศกาตาจะบออนุญ,ญาตให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลโกอฮอล์บริเวณอมหอบสนามของการแข่งขันกีฬาดังกล่าวเพื่อความสงบและปลอดภัย ของผู้ชมที่เข้ามาเบิงก,การแข่งขันในสนามหลังจากที่ได้มีการปรึกษาหารือระหว่างประเทศเจ้าภาพและฟีฟา่าได้มีการตัดสินใจบ่ให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลโกอฮอล์บริเวณอ้มฮอบสนามการแข่งขันทั้ง8สนามและได้ให้ไปขายจุดรวมพลของแฟนบานที่ห้างจากออกไปถึงยัง่งใดก็ตามบ่มีผลกระทบกับเบียที่บ่มีแอลโกอฮอล์ และยังสามารถจำหน่ายเบียอ้อมหอบสนามได้ตามปกติเึร่งเรืองนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับบัตไวเซอร์อย่างวงหลายเพราะจะเหตุให้เสียรายได้ลักจากการขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ที่คาดว่าจะหายไปประมาณ4 7ล้านโดลาสหรัฐหรือประมาณ8,22,500หาหล้านกีบในมือต่อมาบัตไวเซอร์ได้โพสต์รูปภาพทางทวิตเตอร์ ซึ่งมีกองเบียร์จำนวนมหาศาลในโกดังสินค้าที่บอสสามารถจำหน่ายได้พร้อมข้อความว่ามือใหม่ทวิตใหม่ประเทศที่ได้ไส่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้จะได้หับเบียร์ทั้งมดนี้ไปเลยและแม่นทีมใดที่จะชนะและเป็นทีมที่โชคดีงานนี้ถือว่าเป็นการประกาศโยกเบียร์ทั้งมดให้กับแชมป์บานโลกประจำปี2 0 2 2 ภายหลังบอสามารถจำหนยมันได้เท่ากับปริมาณที่วางแผนการตลาดมาสำหรับประเทศกาตาร์ถือเป็นประเทศทำอิฐจากตาวินออกกลางที่ได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันบานโลกซึ่งถือเป็นประเทศมุสลิมการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลโกอฮอล์ถือเป็นการขัดต่อาศาสนาของอิสลามอีกด้วยก็ถือได้ว่าทั้งไดแซมและขันพร้อม เงินรางวัลแล้วยังได้เบียรไปดื่มสลองพร้อมกันอีกถือว่าคุ้มสำหรับประเทศที่ชนะในปีนี้